คลิปที่คุณผู้ชมที่ได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ที่สังเกตก็คือจอมันดูซ้อนๆนะครับ คือผมขออภัยด้วยนะครับ คือตอนที่อัดไปคือลืมเช็คว่าจอมันซ้อนนะ แต่ก็ตอนที่แบบว่าดูตอนคลิปจริงๆเนี่ย ตอนที่สู้กันจริงๆ ตอนอธิบาย mechanic เนี่ย ภาพไม่ได้ซ้อนแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นอย่างสูงนะ ไม่ต้องกังวลนะว่าเฮ้ยจอเราแตกหรือเปล่า หรือจอเราเป็นเป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นที่จอเราหรือเปล่า จอเราพังไหม ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นที่ไอบีมเองนะครับ ไอบีมมันลวกไม่ได้แบบว่าดูว่าตอนอัดเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือมาเห็นตอนที่แบบว่าตัดต่อแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับจากใจจริงนะ รับชมให้สนุกครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพ และก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ เหตุผลที่ผมพูดช้าๆแบบนี้ก็คือผมแบบว่ากราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ย มันได้เฉยเลยว่ะ คือผมซ้อม take นี้มาสิบ take แล้วนะครับ โอ้โห นอกเรื่องจัดนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights เหมือนเดิม แล้วก็คอนเทนต์ก็คือหอคอยแห่งบททดสอบในส่วนของชั้นที่สิบแล้วนั่นเอง เรามากันครึ่งทางแล้วนะครับ กับบอสที่ชื่อว่าซิลเวสตาครับ เป็นบอสที่ค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ปวดหัวสุดๆ กับหนึ่งตัวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งทำได้แค่หนึ่งเหรียญนะ และตอนนี้คือผมทำได้สี่เหรียญแล้ว สดๆร้อนๆก็เลยเอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่ผมผ่านสี่เหรียญแบบงงๆก็คือไอ้ที่สดๆร้อนนั่นแหละ คือมันงงมากนะครับว่าผมผ่านมาได้ยังไงนะ แต่ตอนนี้คือเราจะมาเล่นแบบ mechanic แบบจริงๆจังๆดูก่อน เผื่อเพื่อนๆเอามาทำตามเป็นวิทยาทานนะครับ โอเค เรามาดูเลยดีกว่าว่า skill ของซิลเวสตาเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อโจมตี damage นะครับศัตรูใส่สามคนนะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยขจัด debuff ด้วยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือตีสามเป้าแล้วก็ heal แล้วก็ขจัด debuff สองอัน แล้วก็ skill นี้นะครับเป็น skill ที่โดนศัตรูทั้งหมดแล้วก็ heal รุนแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบว่า skill ไหน heal ได้แรงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นส่วนในของ skill ที่สองนะ คือถ้าเกิดว่าเราบล็อกในส่วนของห้าม heal เนี่ย เราจะมาโฟกัสในส่วนของ skill ที่สองมากกว่า skill ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นแบบชิวๆเราก็จะไม่สนในส่วนของ skill ที่หนึ่งนั่นเอง เพราะว่าเมื่อเราแปะกัน heal แล้วเนี่ย แล้ว skill ที่หนึ่งมันล้าง buff กัน heal เนี่ยมันจะโดนถอดได้นะครับทำให้ skill ที่สองเนี่ยได้รับ heal แบบเต็มเต็มเต็มข้อแล้วเต็มแข้งอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของอ่าในส่วนของ passive นะครับ พอตลอดเวลานะครับ ความเสียหายที่ได้รับหนึ่งครั้งไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แปลว่าคุณจะไม่สามารถเอาอ่าเอสบาด้าหรือว่าเอาแบบว่า skill แบบยิงเบิ่มเบิ่มทีเดียวหมดอย่างเอสบาด้าที่ cooldown นานๆ จะไม่ได้นะครับ จะไม่คุ้มเพราะว่า damage ที่เข้าจริงๆเนี่ยมันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะคือสิ่งที่ต้องทำใน stage นี้แน่ๆแหละครับ ก็คือการยื้อ turn นั่นเองนะครับอำนาจหนึ่งครั้งต่อผลการต่อสู้นะครับ เมื่ออำนาจนะครับทำงานจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด อันนี้ก็คือเมื่อเนี่ยตัวของซิลเวต้าเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งปุ๊บมันจะทำให้กลับมาเป็นเลือดแบบว่าเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เต็มแบบหนักหน่วงมากนะ วิธีแก้ก็คือเอาโคลอี้ไปอัด skill กันนะห้าม heal ก่อนที่บอสจะตายนั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของต่อมาหาก เอช พี ของตัวเองน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ และ ยี่สิบห้า จะคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดสาม turn นะครับ ต่อเนื่องสาม turn ทำงานได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะ แปลว่ามันจะมีติดในส่วนของ Void Shield เนี่ยมีโอกาสติดในส่วนของ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ และ ยี่สิบห้า นะครับ มันไม่ได้แปลว่า เจ็ดสิบห้า ปุ๊บมันจะเด้ง Void Shield มาตลอดนะ บางทีเนี่ยมันจะ skip ไปตรงที่ลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเด้ง Void Shield หรือว่าเด้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเด้ง Void Shield แต่มันจะเด้งแน่ๆนะครับหนึ่งครั้ง ไปลุ้นเอาดูว่าเฮ้ยมันจะเด้งตอนที่ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาคือเมื่อ เอช พี เนี่ยน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะจะ reset cooldown skill ก็คือ skill เนี่ยจะวนได้เองอัตโนมัตินะครับในส่วนนี้นะ สิ่งที่เราต้องระวังคือเมื่อบอสเลือดจะตายเนี่ยครับเด้งเลือดนั่นเองเราก็ต้องเอาอ่าห้ามฮิวมาในส่วนของบอสตอนใกล้ตาย แล้วก็ที่ต้องระวังคือต้องระวังในส่วนของ Void Shield ใน cap level สาม level นี้นะครับต้องดูว่ามันเด้งตอนไหนนะแล้วก็ห้ามใส่ skill ในจุดที่มี Void Shield นะครับเพราะว่ามันกันเป็น turn นะรู้สึกว่า skill บนของคลายน่าจะล้างได้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าผมตาฝาดไปหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าเมื่อติด Void Shield ก็ยื้อไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองดูได้นะ skill บนคลายถ้ามีโอกาสผมก็จะลองให้ดูด้วยนะครับและก็ยังไม่หมดและบีมในอนาคตก็จะมาขอเตือนเกี่ยวกับ เอช พี ของตัวของซิลเวสต้าเนี่ยน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า จะ reset cooldown skill ทั้งหมดนะอันนี้ทำให้เกมเปลี่ยนเลยนะครับจากที่แบบว่าเลือดเราน้อยๆนะครับโดน combo มาหนึ่งครั้งแล้วแล้วเราไปดันตีให้เลือดบอสเนี่ยเหลือน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill บอสรีต่อมาก็บอสก็ใช้ skill นั้นอัดใส่เราแล้วเราก็หายหมดดงอันนี้ก็น่ากังวลด้วยนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยมันจะ cooldown ทุกๆ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ และ ยี่สิบห้า มีสามรอบนะครับที่ skill บอสจะ reset cooldown ทันทีดังนั้นเราต้องระวังเป็นอย่างมากในส่วนของ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ และ ยี่สิบห้า นี้ระวังขอย้ำระวังนะครับเพราะว่าไอบีมก็รีไปหลายรอบเหมือนกันนะโอเคไปดูกันต่อเลยมาในส่วนของ comp นะครับที่ผมใช้นะก็จะเป็นในส่วนของประมาณนี้เลยที่ทำให้รู้สึกว่าผ่านง่ายมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า preset อื่นก็ได้ในส่วนของเซอินนะเซอินหรือว่าปาสคาลเซอินอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคลายเนี่ยมีอยู่ในช่วงของ ซี สอง เนี่ยผมคิดว่าก็เอามาลุยได้แล้วนะครับเซอินก็เอามาได้นะก็คือจะเป็น trick เดียวกันคือยื้อให้มากที่สุดแล้วค่อยต่อ skill ไปเรื่อยๆนะครับทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ skill โป้งเดียวหายเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมี skill พรอยู่ก็คือได้รับ damage ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองสิ่งที่เราต้องทำก็คือยื้อ turn นะครับเนี่ยที่สังเกตก็คือเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ turn หนึ่งร้อยสามสิบ turn หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสาม turn นะครับที่คลายเนี่ยมันไปได้เร็วหน่อยก็คือคลายเนี่ยมันหลายฮิตนะครับก็ฮิตแล้วไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 หลายฮิตวนเข้าไปอย่างนี้นะครับ turn ของคลายเนี่ยจะน้อยกว่าเนาะโดยส่วนใหญ่ที่สังเกตนะครับเนี่ยบาง turn ก็อาจจะเร็วบางคนอาจจะเร็วช้าก็แล้วแต่ step กันไปนะซึ่ง turn ที่ผมผ่านมาได้ล่าสุดเนี่ยก็กินเวลาไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบ turn อยู่เหมือนกันโดยประมาณนะครับโอเคของสวมใส่ในที่นี้ก็คือโคลอี้ครับโคลอี้ในที่นี้คืออ่าปลดนะครับปลดดาวปลดอะไรให้มากที่สุดแล้วก็ของสวมใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็ป้องกันนะครับเอาเป็นถึกๆนะคือผมไม่ได้ทำของแบบว่ากันมากเท่าไหร่นะครับแบบว่าเป็นเซตแบบจะๆขนาดนั้นแต่หลักๆก็คือเน้นยังไงก็ได้ให้ยืนให้ได้นะครับแล้วก็บิสกิตเหมือนเดิมครับเป็นเซตบล็อกร้อยนะโอเคแล้วก็อีวานครับเซตโล่นะครับเซตกันทำให้แบบว่าถึกขึ้นนะครับแล้วก็อัพ skill โล่ให้ลงเนาะแต่นี้ก็คือแบบว่ากว่าจะโดนโล่ก็เนี่ยล่อไปถึงสาม skill ด้วยกันแล้วก็ลีน่าครับลีน่าเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ซี หก นะครับผมจะเล่นแบบไม่ใช้ skill บนที่แบบว่าได้มาจาก ซี หก แน่นอนนะครับจะเล่นแบบไม่ใช้ให้ดูเนาะก็คือจะใช้แค่ประมาณ heal อย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้อัพ skill นะครับถ้าเกิดว่าใครอัพ skill แล้วก็ไปตกในส่วนของ skill โจมตีปกติเนี่ยจะเยี่ยมมากๆนะครับในส่วนของลีน่านะเซตเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเซตบล็อกนะครับแบบว่าแต่ก็ไม่ได้ทำบล็อกร้อยนะก็เป็นในส่วนของ เอช พี อยู่ดีเพราะว่าเอามา heal แรงๆนะครับโอเคในส่วนของนี่นะ คลายคลายก็เป็นเซตทั่วไปเลยนะครับเป็นเซตอ่า damage อ่าเซต cri นะครับของรองก็จะเป็นความเสียหาย cri สองชิ้น แล้วก็ skill เนี่ยอัพให้ได้มากที่สุดเท่าที่อัพได้นะครับอันนี้ก็คืออัพแล้วมันไม่ลง skill นี้นะก็ค่อนข้างจะแย่เหมือนกันนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงใช้เป็นเฟืองน้อยนี่ครับใช้เป็นเฟืองน้อยนะลำดับการ skill ผมจะเปิดด้วย skill ล่างของโครอี้เสมอนะครับประมาณนี้นะโอเคไปคือตอนที่ผมผ่านอะแหวนมันช่วยเว้ยแต่จริงๆคือผมไม่อยากผ่านโดยที่แหวนมันช่วยครับ ไหนลองมาลองตั้งใจเมมดูถ้าเกิดว่าไม่ได้คลิปนี้ผมอาจจะต้อง อ่าแนะนำเป็นแบบแบบใหม่แล้วกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูซิว่า ผมจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ตามสูตรนะ โอ้โหคลายโดนไปประมาณนึงครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะไม่โดนบอสจิ้ม แล้วก็ skill ของคลายบนล่างนะ อันนี้ผมขอเฉลยแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายผมก็ผ่านมาได้เพราะว่าใช้แหวนโล่อยู่ดีนะเพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าบอสเนี่ยมันเล็งคลายแบบถี่จัดนะ
เอง เข้าล่าง แล้วก็ใส่ฮิวไว้
ก็คืออยากให้เพื่อนๆเอาไป adapt ใช้ได้นะครับหรือว่าลดหลั่นเหรียญลงมาก็ได้นะก็คือดวงนะครับนะก็เป็นหนึ่งในทักษะการเล่นอย่าให้บอสมันเล็งคลายมากเกินไปนั่นเอง
ฮิวไว้นะครับ
buff โครอี้บนนะเพราะว่า turn มันว่างครับก็เอา buff มาก่อน ดูนะครับโฟกัสเลือดบอสที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ บางทีอาจจะทำให้เสียลูกขบวนได้นะครับ อันนี้ฮิวจนแบบเมามันแล้วนะ โอเคฮิวขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดฮิวตอน skill สองนะ เอี้ยง นี่นะบอสใกล้จะเลือดแบบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องเช็คดูละ โอเคอันนี้คือผมค่อนข้างมั่นใจนะเดี๋ยวผมจะยื้อไว้จนแบบว่า อันนี้นะยังไม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบจริงๆจังๆนะครับ ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนอันเนี้ยวอยชิลขึ้นนะ วอยชิลขึ้นนะครับแล้วก็ skill บอสรี โอเค แล้วเนี่ยเราพยายามกันให้คลายอย่าตายก่อนนะครับ คือยอมไม่ใช้ตัดฮิวนะเพื่อให้บอสมันเด้งเลือดขึ้นก่อนนะครับ อันนี้คือต้องแบบต้องต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ เพราะว่าไม่นั้นน่ะถ้าเราไปมัวแบบโฟกัสตัดฮิวอะคลายเราจะตายนะครับ อ่าที่เหลือเราก็พ้นพ้นขีดแรกมาแล้วนะพ้นขีดที่มีเด้งวอยชิลครับวอยวอยชิลเนี่ยจะไม่มีโอกาสเด้งอีกแล้วนะทีนี้เนี่ยเราต้องไประวังในจังหวะที่สองต่อครับจังหวะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว skill บอสรีนะ โอเค แล้วก็ใช้ฮิวเนาะ เนี่ยจะกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ บอสจะใกล้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มีวิธีการดูที่ง่ายกว่านี้นะ นี่ครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่แบบว่าเราต้องเปิดดูอย่างเงี้ย มันก็ยากแก่การดูอยู่เหมือนกันอะ <chuckles>
เข้าชิด หมุน
โอเค ดูครับ เราต้องเช็คนะ ขยันเช็คนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่าใกล้ๆแล้วครับ หลังจาก skill บอสนี้นะ แล้วผมก็จะตัดฮิว มันอยู่ได้แล้วนะครับ มันอยู่ได้แล้ว เลือดเราไม่ลดเยอะแล้ว นี่ โอ้โห โอ้ โอ้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้ามใช้ skill นะ ห้ามใช้ skill เลย รอจนกว่า โอ้โห นี่โดนเป่าตายวะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้แม่งสามเป้าบอสแม่งแย่เกิน บอสแม่งสามเป้าโดน โดนคลายผมด้วยนะครับ แต่เนี่ยผมไหว เพราะว่ามีแหวนนะ เนี่ย อันนี้มีแหวนนะครับ โอเค ยังได้อยู่นะครับ อันนี้ถือว่ามีแหวนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย อืม ผ่าน ผ่าน ผ่านไม่ได้ก็เพราะว่าเนี่ย เหตุผลว่าบอส บอสเนี่ยมันเล็งตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กางโล่รอ อ่ะ กางโล่รอนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยเลือดเหลือ นี่ครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปลว่าเรา skill ใส่ปุ๊บ skill บอสจะรีนะ เฮ้ย หรือรีครั้งนี้เนี่ย รีแล้ว นี่นะ โล่มันจะเหลืออีกทัน turn หนึ่งวะน่ะ โอ้ โล่ไม่ทัน turn หนึ่งวะ โล่หายวะ โอเค โล่ไม่หาย โล่ไม่หาย นี่คือเล่นไปเก่งรอไปนะครับ แต่นี่คือความยากระดับแบบ สี่หรอ โอ้โห ดูดีใครเล่นปิมปิม โอ้โห อย่างนั้นผมต้องแนะนำให้เพื่อนๆแบบถ้าไม่ไหวลดหลั่นลงมาก็ได้นะครับ อ่ะ buff คลาย โอ้คลายไม่งเกือบหลับแต่กลับมาได้นะ เราก็ต้องไประแวงอีกทีนึงตอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย เราต้องไประแวงอีกทีนึงตอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ สี่สิบสี่ นะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เนี่ย มันการตรง ยี่สิบห้า ด้วยนะ ที่แบบว่า อ่า รี skill นะ
เอดี้
อืม
เข้าชิด
อันนี้คือแบบต้อง ต้องค่อยๆสังเกต ค่อยๆโฟกัสเลยนะครับ แล้วดวงก็เป็นสำคัญนะ อย่าให้คลาย skill หนึ่งมันโดน เฮ้ย อย่าให้ เอ่อ ซิลเวต้า skill หนึ่งโดนคลายบ่อยๆอ่ะ ไม่งั้นกูจะคลายจริงเลย <chuckles> เออ คนเล่นจะคลายแล้วเจอแบบนี้นะ โอเคนะครับ ซิลเวต้า skill หนึ่ง อ่า โอเค แล้วเราก็มาดูนะ เลือดซิลเวส สามสิบสี่ โอเค ยังได้อยู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ดูเช็คเลือดครับ เช็คเลือดซิลเวต้าครับ สามสิบ นะ แปลว่าเราสามารถทำอันนี้ละ กางโล่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ skill คลายครับ เร่งให้มีเหลือ ยี่สิบห้า นะ เราก็จะได้รับ skill แบบเต็มข้อเต็มแข้งนะครับ โอ้ detail มันแบบ จังหนับมากครับ นี่ครับ skill รีแล้ว อ่า เรามีฮิวมาแล้วด้วยนะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
นี่ฮะ skill รีครับ เราก็รับไหวแล้ว โอเค นะครับ เราต้องคอยโฟกัสว่ะเนี่ย ต้องคอยโฟกัสตอนที่แบบ เลือดนี้นะ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ skill บนลีน่านะครับ ซี หก ลีน่าตอนนี้คือได้แค่ความถึกนะ ก็ได้แล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่ห้ามพลาดนะครับ เลือดเหลือศูนย์ครับ เลือดเหลือศูนย์จะเด้งนะ แปลว่าตอนที่คลายใกล้ๆจะ เฮ้ย ตอนที่ซิลเวต้าใกล้ๆจะตายเนี่ย เราค่อยให้ skill อ่า กันฮิวอุดปากไปนะครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นละ เธอยังเหลือ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ คิดว่าไหวนะครับ คุยกับใครไว้บีม ให้กำลังใจตัวเองวันเนี้ย นะ ค่อยๆแบบรอ รอเล็งที่จะ burst damage นะครับ ดูตรงนี้ได้นะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย อ่ะ ถ้าเกิดว่าไซคายใช้ skill เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะพอดีแล้ว รอคายใช้ skill นี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้เราก็ตีนวดไป อืม โอเค นะครับ น่าจะกันสี่ turn แล้ว burst ไปได้แล้วนะครับ โอเค ไม่สบาย ไม่สบาย อันนี้ต้องใช้ mechanic ต้องดู mechanic ค่อนข้างจะแบบว่า ครบทุกอย่างเลยว่ะ ไอซิเวต้าแม่งปราบเซียนจัดว่ะ คือไอตอนที่ผมผ่านมาได้นั่นนะผมผ่านแบบไหลๆเลยนะเว้ย ผมไม่ได้ผ่านดูแบบนี้ ผมไม่ได้ดูอะไรเลย เนี่ยอะ ผมไม่ได้ดูแบบว่าเข้มขนาดนี้ครับ อันนี้เหลือสองนะ เหลือสอง turn นะ เราต้องรีบปิดให้ได้ก่อนบอสขึ้น buff หมดนะ เราต้องรีบปิดนะครับ แล้วเราก็ได้ผ่านอย่างสงบนะครับ สงบนะ โอเค ไหวอะ โอเค ผ่านนะครับ โอเค ผ่านแบบ ผ่านแบบมีหลักการได้เว้ย ไม่ใช่ฟุกๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในการผ่านนะ คือยากมากนะครับ ยากจริงๆ ผมขอบอกเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้สาระกันไม่มากก็น้อยนะครับ การดูเยอะกว่าที่คิดมากๆนะครับ มีผลสุดๆ แต่ผมจะค่อยทำคลิปเตือนตัวเองแล้วกันตอนคลิปนะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลมากๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะดูแล้วก็จะได้ไปความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ อ่า ถ้าเกิดว่าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ ขอบคุณมากเลยที่เข้ารับชมมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรน่าจะเป็นคลิปอะไรอะไรก็รอติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเรวิวก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าอะไรน่าจะเป็นคลิปอะไรอะไรอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ เริ่มพูดวนแล้ว ขอบคุณมากครับ ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับ เทพทูนะแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับ กรอกโค้ดผมได้นะ เป็นการสนับสนุนผมในตัวแล้วก็คุณได้ลดส่วนลดด้วยนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ